ก็กล่าวสวัสดีท่านผู้ชมและท่านผู้ฟังทุกท่านนะครับ ซึ่งวันนี้อยู่ผมในช่อง Oxygen_TH ก็วันนี้เราก็จะมารีวิว ไมกี้ ไฮเปอร์ Max นะครับ ซึ่งวันนี้เราจะมาเล่นให้ดูว่าไมกี้มันโหดตามจริงไหม ซึ่งผมก็ได้ใส่เกียร์เป็นเกียร์ครึ่งสายฟรีแล้วก็ เติมบ้างนะครับ ซึ่งมี พลังโจมตี4,900,000เกือบที่จะเกือบ5ล้านอะพูดง่ายๆแล้วก็เลือดประมาณสัก70ล้านนะ ก็ ชิ้นแรกก็เป็น พลังโจมตีกายนะ 444% แล้วก็พลังชีวิต ผมใส่ในเกียร์นี้เพราะว่าไมกี้มันบางนะ แล้วก็มันมีอัตราการใช้ทักษะ ผมว่ามันดีมากกับ ไมกี้นะแล้วเหมาะมากนะสำหรับเกียร์ที่แบบ ไม่ได้วือวาขนาดนั้นผมเลยเอามาใส่นะ ส่วนเกียร์ที่2มาจากโคโลโบรีซีโร่นะครับผม เพิ่มพลังชีวิตนะครับ แล้วก็ตั้ง skill แล้วก็ ลดระยะการสร้าง ranger ใหม่นะ แล้วก็สุดท้ายนะครับ กระเป๋าแห่งปีกแห่งความมืดผมก็เอามาใส่เพื่อใช้อัตราการใช้ skill นะ แล้วก็อัตราหลบหลีกแล้วก็พลังชีวิต ก็ มาดูที่ทักษะที่1ครับผม หมุนตัวเตะนะครับ วิ่งเข้าหาศัตรูอย่างรวดเร็ว และกระโดดหมุนตัวเตะเพื่อโจมตี สร้างผลลัพธ์ด้านลบให้แก่ศัตรู ยกเลิกสภาวะ อมตะของศัตรู 5 วินาที สร้างความเสียหาย 30 เท่าของพลังโจมตีลงในพื้นที่ หยุดยั้งการยกเลิกผลลัพธ์ด้านลบ 5 วินาที และก็ลดอัตราการหลบทักษะของศัตรู 50% แล้วก็ทักษะที่2นะครับ เครื่องราง หยิบเครื่องรางออกมาจากกระเป๋า และจมอยู่ในห้วงความรู้สึก สร้างผลลัพธ์ด้านบวกให้แก่ศัตรู ก็เพิ่มอัตราความแม่นยำของ ทักษะ 40% 7 วินาที แล้วก็รีเซ็ตเวลารอทักษะของ Ranger พรรคพวกส่วนหนึ่งนะ ก็สุดยอดมากเลย เพราะว่า skill นี้มันคือ buff ให้ตัวเองด้วย ตัวเองคือเพิ่มความแม่นยำของทักษะ 40 แล้วตัวเองลด ความแม่นยำของศัตรู 50% คือ ยังไงก็โดนอีก 10% ยังไงก็โดนของโอ้แม่นมากนะผมว่าไมกี้ เป็น meta ใหม่ของนี้ แต่ไม่รู้นะว่าผมจะได้กี่เดือนไมกี้นะ ก็ไปดูที่ด่าน stage หลักก่อนนะครับผมก็เอา 406 โอเค ไปเลยครับ ไป ครับ ปั๊บหน้าป้อมนะครับ จะเอาไงเอ่ย เตะเลยไหม เตะเลยไหม วิ่งนี้ วิ่งนี้ เปิดแล้ว เปิด โอ้หาย ก็บอกเลยนะว่าผมไม่ค่อยบือหวานะ เพราะว่าคลิปผมมันออกช้า ซึ่งผมหากบแล้วผมเล่นไปแล้วมัน ไม่มีแล้ว แรกๆก็ผมก็จะตกใจหน่อย แต่ว่า ผมเล่นไปหลายวันแล้วไง มันก็เลยจะไม่ ว้าวถึง อ้าว ว้าว ว้าว ขนาดนั้นไง บัฟครับ 70 ล้านครับ หายครับ 2 ตัวน่าจะดีนะ ไมกี้อ่ะ นี่ โอเคครับ มี 2 ตัวนี่น่าจะเอาชนะด่านนี้ได้นะ เพราะว่ามันไม่มี skill เพิ่มเลือดให้ตัวเองไง โอเค เปิดมาเตะ skill คือจ่ายทีอยู่นะ แต่ส่วนใหญ่ที่ผมเห็นนะ มันเป็น skill buff นะ ส่วนใหญ่ที่มันจะจ่ายเยอะกว่า skill นี้นะ พูดปุ๊บจ่ายปั๊บเลย ปั๊บครับ เหมือน โอเคครับ เตะครับ หาย ก็2ตัวก็ไม่ขนาดมือหมับไมกี้นะฮะ โอเค สวยครับ ก็ชนะอย่างง่ายให้ได้นะ ประมาณไมกี้สัก2ตัวนะ คือชนะแน่นอนนะ แต่ว่าตัวเดียวไม่น่าไหว เพราะไมกี้มันไม่มี skill แบบ buff ให้ตัวเอง อย่างเช่นพลังชีวิตอะไรประมาณนี้ เอาที่อันที่2 เอานี่เลย ด่าน425ไปเลยครับ ไมกี้ครับ เปิดแล้วครับ หน้าปั๊บ หน้าป้อม เตะเลยไม่เอ่ย เตะ อุ้ย หาย หายเลย เอา ตัวง่ายมากนะ อะไรเนี่ย คือ ไมกี้ คือผมว่ามันโดนสตันง่ายเกินไปที่เขาบอกนะ เฮ้ย 2 ตัวไม่ได้ โอ้โห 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 จบแล้ว โอ้โห จบแล้ว แรกๆเกือบดีนะ เอาพับไปก่อน ผมว่าพับไปก่อน เพราะว่ามันน่าจะติดทักษะตัวจิ๋วนะ มันก็เลยตัวเล็ก เอาไหนลองใช้ดิ นี่ หาย หาย หายครับ หายไปแถบ ครับ ปล่อยถี่อยู่นะ เพราะผมใส่ ลดเวลานะ แล้วก็ลดแร่ด้วยนะ แต่ตามจริงเดือนนี้มันก็ลดแร่ประมาณสัก 30% มันก็เลยชิลไง แต่ว่ามันเริ่มมาคืนแล้ว ผมปล่อยตัวหมดเลย มาดูกันนะฮะ นี่ครับ ผมว่าไมกี้อะมันพอมันเพิ่มอัตราทักษะของแม่ทักษะให้เราคือใส่ 10% เนี่ย ผมว่ามันไปส่งผลดีให้ดาวินชีนะ ดาวินชีจากที่แบบผมปล่อย skill ไม่ค่อยแม่นนะ ดาวินชีผมอะ แต่พอมีไมกี้นี่คือสุดๆนะ ไมกี้นี่คือช่วยเพิ่มนะ ช่วยเพิ่มอัตราการโดนทักษะนะของดาวินชีนะ ดูนะ ความแม่นทักษะ 10% ก็ประมาณสัก 50 อะ ต่อไปเราก็จะมาต่อพีที่ PVP นะ อุ้ยขนนกหมดวะ เอาเลยไหม ผมไหวไหม ไหวไหมพี่ล่าไหวไหม ไหวก็ต้องไหวเอา ทำเพื่อคนดูครับ ทำเพื่อคนดู ไม่น่าไหววะ ไหวก็ต้องไหววะ ไม่น่าไหวไม่น่าไหวจริง ไม่น่าไหวครับเอ้ยได้อยู่นะแรงอยู่นะดาวิชี่เห็นไหมที่ผมบอกอ่ะมันก๊อปแล้วคือเอา ออกจากหน้ามือเป็นหลังตีนเลย ได้อยู่ได้อยู่เปิดก่อนอย่างนี้ก็ได้อยู่ ได้อยู่ เอาแล้วเอาแล้วเอเลนนี่มึงนี่ ได้อยู่ครับ เอาเปิดก่อนอย่างนี้ เปิดก่อนอย่างนี้ เปิดก่อนอย่างนี้ก็สวยสิครับชนะแล้วเนี่ย ผมว่าดาวิชี่นี่คือปล่อยแม่นมาก skill ก๊อปตัวน่ะ เฮ้ยแต่ว่า ได้อยู่ครับดาวิชี่เลยปล่อยแม่นเลยเห็นไหม มีทักษะของไมกี้นะ เฮ้ยตอนแรกก็กะว่าจะไม่ชนะว่าดาวินชีกับไมกี้แหละกูว่า <laughs> เอาละครับ เอาดู เต็มๆนะฮะ บีบีครับบีครับ บีครับบีครับชนะแล้วเนี่ยชนะไหม เชียร์ไมกี้ไมกี้สวย ชนะเฉย ชนะได้ไง ตอนแรกแบบคือ ตัวฝั่งนั้นคือตึงๆทั้งนั้นเลยนะ ทั้งเอเลนทั้ง ดีวายนะแล้วก็มี ธาตุมืดด้วยนะ ดูดิโอ้ อุ้ย115 ล้าน อุ้ย7 ล้านเลยเหรอ อุ้ย อ๋อ damage ไม่ค่อยมี7 ล้าน 7 ล้าน อุ้ยเกินไปแต่เสียดายครับ แพ้ไดบิชีผมก๊อปหมดครับ สู้ได้ไหม สู้ได้อะไป ไปเลยครับไม่ต้องใช้ ผมค่อนข้างที่จะเสียเปรียบนะท่านไอกับไออาเบโดนะเพราะว่าผมมี มีไหวพริบ มีไหวพริบ มีไหวพริบกับพลังอ่ะคือเยอะมากเนี่ยมีทั้งเอเลนบากิ ไมกี้ไหวพริบเอ้ยไม่ใช่ เอเลนบากิไมกี้ว่องไว แล้วก็ โอลิเวอร์ นี่แต่ว่าน่าจะสู้ได้อยู่แหละ แต่ก็ไม่หวั่นครับ เอ้ย สวยครับ เหนือ ก็ไม่เท่าไหร่ ก็ไม่เท่าไหร่ ก๊อปหมดครับไม่สนลูกใครก็ชิลครับผม ก็ไมกี้ผมมีตัวเดียวนะคือได้มาตัวเดียวแล้วคือเปลี่ยนเกมทุกอย่างจากที่ ด่านของ stage หลักของด่านยากนะไม่ผ่านเลย พอได้ไมกี้ปึ๊บ ดาวิชีก๊อปฝั่งนั้น ดีมาก ก็คือแม่นมากแล้วคือผมชนะมาหลายตาแล้วนะ คือตอนนี้ก็กำลังปั้นอยู่ แต่เสียดายอย่างเดียวคือ มันติดที่วันหนึ่งมันจะให้ได้6ครั้งก็ จากตรงไหนวะ จากเนี่ยด่านเนี่ยด่านที่48เนี่ยไม่กี่วันเนี่ยพอได้ไมกี้มาปุ๊บ2ขั้นแต่ ไม่รู้ว่าจะถึงไหนนะน่าจะประมาณสักครึ่งนี้หรือเปล่าผมว่าครึ่งนี้ก็ไม่ครึ่งนี้แหละ ก็เป็นตัวที่คือความให้เพื่อนก็ดีนะ แต่ก็ damage แรงแต่ว่าถ้าใครเกียร์ไม่หนาครับผมนะ ก็อาจจะ ตายง่ายไปหน่อยนะไมกี้อ่ะผมใส่คือใส่หมด max ละ จะให้ใส่โอลิเวอร์จากปากิมาใส่เนี่ยดูปากิผม26 ล้าน โอลิเวอร์90 ล้านคือ ขนาดมันเป็นสายพลังอ่ะคืออีกนิดเดียวประมาณสัก30 ล้านแล้วมั้ง จะตามโอลิเวอร์ทัน ก็สำหรับคลิปนี้ก็มีเท่านี้นะครับผมก็ ฝากกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่อง Oxygen นี้ต่อๆไปนะ ก็บอกเลยว่าคอนเทนต์นี้ก็จะมาอีกนะแต่ว่า <laughs> ตัวยังมีแต่ก็มาดูกันว่า เดือนหน้าจะเป็นอะไรก็สำหรับคลิปนี้ก็จบเพียงแค่นี้สวัสดี